มิก้าอาสาพาทีมฉลุย สมุยยูไนเต็ด น้องใหม่ไทยลีก สาม กำลังโชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงสุดๆสำหรับสมุยยูไนเต็ดน้องใหม่ในศึกไทยลีก สาม โซนภาคใต้ ที่ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูง ผลงานชนะ สอง เสมอ หนึ่ง จาก สาม นัด มี เจ็ด คะแนน ยิงไป เจ็ด เสียเพียง หนึ่ง ประตู โดยอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจของสโมสรแห่งนี้ คือการเข้ามานั่งแท่นบริหารของมิก้าชูนวลศรีอดีตนักเตะทีมชาติไทยที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานสโมสร ควบคู่กับการเป็นผู้เล่น โดยทีมเด็กเกาะก่อตั้งสโมสรมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ โดยอุมาพรเกื้อสม ผู้บริหารของมาลาเลนาที่ต้องการให้เกาะสมุยมีทีมฟุตบอลอาชีพเหมือนภูมิภาคอื่นๆ หลังก่อนหน้านี้ได้ทำอะคาเดมี่ฟุตบอลมาแล้วระยะหนึ่ง พวกเขาตัดสินใจส่งทีมเข้าร่วมแข่งขัน Thailand Semi Pro League เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ตอนนั้นไปอยู่โซนภาคตะวันตก และยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะจบอันดับที่ หก ของโซน จนมาถึงปี สองพันยี่สิบห้า สมุยยูไนเต็ดได้เข้าร่วมการแข่งขัน Thailand Semi Pro League อีกครั้ง และคราวนี้พวกเขาลงแข่งในโซนภาคใต้ โดยใช้สนามกีฬานานาชาติเทศบาลนครเกาะสมุยเป็นรังเหย้า ก่อนคว้าแชมป์มาครอง คว้าตั๋วได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นใน บี วาย ดี Dolphin League สาม ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก สำหรับการสู้ศึก บี วาย ดี Dolphin League สาม สมุยยูไนเต็ดแต่งตั้งโค้ชฟอร์ด ชัยเชษฐ์โคชโกไสกุนซือดีกรีบีไลเซนนางแทนหัวหน้าผู้ฝึกสอน และมีมิก้าชูนวลศรีอดีตกองหลังทีมชาติไทย เป็นรองประธานสโมสร ควบตำแหน่งนักเตะในทีม ซึ่งเจ้าตัวถือว่าช่วยเรียกขวัญกำลังใจน้องๆในทีมได้เป็นอย่างดี แถมยังติดต่อประสานงานเรื่องต่างๆ อาทิการหาสปอนเซอร์ หรือการช่วยประชาสัมพันธ์สโมสรได้อย่างไม่มีขาดตกบกพร่องอีกด้วย หากไม่นับรวมภูเก็ตอันดามัน เอฟ ซี แล้ว สมุยยูไนเต็ดถือเป็นทีมเดียวในประเทศไทยที่มีรังเหย้าตั้งอยู่บนเกาะ ซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาเยือนเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากจะได้ลงสนามแข่งขันฟุตบอลอาชีพของไทยแล้ว ยังได้รับบรรยากาศสวยๆบนเกาะแห่งนี้ ซึ่งสนามเหย้าของพวกเขาใช้สนามกีฬานานาชาติเทศบาลนครเกาะสมุยเป็นบ้านของตัวเองเหมือนเดิม ซึ่งมีความจุราว สองพัน คน และตอนนี้ก็พยายามทำการปรับปรุงรังเหย้าให้ดีขึ้น เพื่อรองรับแฟนบอลหน้าใหม่ๆที่มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาเชียร์กันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่นักเตะในทีมปีนี้นอกจากมิก้าชูนวลศรีแล้ว ยังมีแข้งไทยฝีเท้าดีอีกหลายคน อาทิณัฐกรจำเนียร วรวิทย์พรหมช่วย ชวลิตฉิมพลี อัลเฟรดเฮอร์เนสเทอรี่ ธารเทพปานมณี นวพลอรุณแสงติชัย รวมถึงนักเตะต่างชาติ อย่างกองหน้า ลูคัสมาซาโร กับการิโดกองหลังชาวบราซิล รวมถึงทอมมี่โอซูลิแวนกองกลางจากเวลส์ช่วยเติมความแข็งแกร่งให้กับทีม สำหรับเป้าหมายใน บี วาย ดี Dolphin League สาม มิก้าชูนวลศรีรองประธานสโมสรได้เคยออกมาเปิดเผยว่าพวกเขามีความตั้งใจและมองไกลไปถึงการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก สอง แต่ขอทำผลงานให้ดีที่สุดแบบนัดต่อนัดก่อน และมั่นใจว่าเกมที่บ้านของสมุยจะเป็นจุดแข็งของทีมที่ทีมเยือนทั้งหลาย หากไม่จองไฟล์บินมาก็จะต้องล่องเรือขึ้นฝั่งไม่ต่ำกว่า หนึ่งชั่วโมงครึ่ง สมุยยูไนเต็ดแม้ตอนนี้จะยังเป็นเพียงทีมเล็กๆแต่ความฝันของพวกเขาไม่ได้เล็กตามไปด้วยด้วยความเอาจริงเอาจังของผู้บริหารทำให้ทีมเด็กเกาะจะกลายเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่น่าจับตามองของ บี วาย ดี Dolphin League สาม ในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน